ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมแฟนคลับทุกๆคนครับ วันนี้ตามพ่อพิชัยถึงลานเกี่ยวข้าวกันเลยพี่น้องที่ครับผม เขาก็สวยงามพี่น้องพี่ครับผม วันนี้จะมาตามพ่อพิชัยกันครับผม
สาม
ครับผมโอ้ยนี่ลานเกี่ยวข้าวคือกันบ่นี่
ศูนย์เนาะ
โทษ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  โอ้เกี่ยวข้าวคือกันตัวนี้
โอ้ยูทูบเบอร์คุณคุณลุงพลตัวนี้ส้มเนี่ยมหาไทย
ครับผม
โอ้
ครับผมเอาเกี่ยวข้าว
อันนี้ของของพ่อใหญ่อันนี้
ครับผมอ้าวสวัสดีพ่อสวัสดีครับผม
มีชื่อเสียงไปไป
โอ้กินน้ำ กินน้ำสวรรค์เนาะ
ระวังเว้ย
เออน้ำหาจนพ่อคนแล้ว
เออ น้ำตัวจนพ่อ
เอาตัวเก่งๆนะพ่อ
โทรศัพท์เบิดแบตสัตว์ทิมไปโทรกับ บ่ติด
โทรศัพท์อยู่เรื่องสัตว์เลยตัว
ว่า
โอ้บักหลามาท่วมพอดี
มามามากินเขา
เอาท่งคุณแล้ว
โอ้กินข้าวพอดีเห็นว่า
แล้วยังมีสี่ไรเห็นแล้วสี่สองพัน
ผมไปผู้เดียวพุ่นน่ะ
นะ
น่านพยาบาลนั่นนั่นพุ่นน่ะ
น่าบักละ
วัดป่าพุ่นน่ะหน้าพยาละพุ่นน่ะ
มาหมดแล้วแล้วหมดยังคันนี้พูนเดี๋ยวนี้
อันหนึ่งหลายบ่
ไปไปบ้านให้เนี่ยไปบ้านให้เนี่ย ไปบ้านให้ไปเกี่ยวให้เนี่ย
โอ้ยแต่อยู่นี่ก็ไหว คันบ่คนเดี๋ยวสิซื้ออีกสองคันอยู่
ไปบ่ได้นั่งกินเหล้ามันยังมันบ่ไหวอยู่
โอ้ยไม่ไหวอยู่
มีแต่ลูกน้องเฮ็ด
ว่าโอ้ยยังไงก็ทำงานตัวนั้นยังไง เอาเกี่ยวไว้น้ำแน่ล่ะเกี่ยวน่ะ
เนี่ยเนี่ยใช่ไหม
เกี่ยวอยู่
คือมีอันนั้น
เกี่ยวเอาฉันดันให้เขา
แต้มออกแน่น่ะ
อันนี้
นั่นน่ะอัน
บ่เป็นหยังคันบ่เห็นสลากน่ะ
บ่บักน้ำใส่ใจจริงเพิ่นออกเพิ่นนะ
อืมเอาไว้ข้างก่อน
ว่า
มา
เอาพ่อหวัดดีครับผม เรียกเข้าหาหงวดมันหลุดงวดเดียวก็ยังว่าบ่แม่นอยู่บ่
โอ้ยแม่นนี่บอกหกสามก็ยังกับเจ็ดสี่
สามหก
กับสี่เจ็ด
อืมกับสี่เจ็ด
ตัวมันเนี่ย
ครับผมกับสี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ดเนาะโอ้ยแปดสามเจ็ดเนาะ
ว่า
แปดสามเจ็ดมันบ่
ครับ
เจ้านี้ว่าออก เจ้านี้ไปออกท่านบันเลย
มาตามเลขพ่อ
เอาบัดนี้วันนี้เด้อพ่อบัดนี้
เมื่อนี้ไม่ได้อย่างนี้
พ่อก็อยู่
คือได้ยินข่าวแว่วๆว่าหยังก็สี่หรือสามหรือห้าก็
เรียก
เออ
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หก
วันเนี้ย
บัดมาเบิ่งตัวนี้แม่นนี่จับ
ฮะ
ศูนย์หกนั่นบ่
มันเข้ากับสูตรบ่
เขาศูนย์
เขากับสูตรพอดีเห็นบ่พ่อ
อ่ามันจะเป็นศูนย์หกนี่ นี่ล่ะซื้อซื้อสี่ตัวนี่บ่ผิดหรอกนี่ บนล่างรถ เรียกล่างนี่สองนี่บัด
หืม
เรียกล่างนี่สอง
หนึ่งสอง
เลขล่างนี่มีสองเลขบนมีหก
นี่นี่นี่คือตัวนี้เห็นบ่นี่เฮาเฮ็ดได้สองเด้
ครับผม
เฮาเฮ็ดได้สองห้าสองยังว่านี่มันออกสี่สอง
ครับผม
เรียกล่างมันบ่
ครับ
นี่สองนี่ มันมันเป็นศูนย์มันเป็นห้าศูนย์กับห้ากับห้าสอง นี่กับสองแปดแปดสอง บ่มีเวลาเฮ็ดเลยแม่น
เฮ้ยมัน
พ่อมันเย่ รถหลาย
ปาตัวปาตัว
โอ้
งวดนี้
ระดับประมาณนั้น
โอ้ของพ่อใหญ่
โอ้ยผิดยากอยู่ดอก
แม่นบ่ มันใจคัก
เบิ่งเบิ่งเราพ่อมันใจ มันใจตัวใดบัดนี้พ่อ
มันเฮ็ดเอาข้าวมามันมี
เห็นหมดแล้วเนี่ย
เอา
บ่อันสมมุติ
มันมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเลขเฮานั่นมีเท่านั้น
บ่
มันล่างแล้วก็แล้วดอกบ่ทุ่มอื่นบ่ได้เกี่ยวดอก
โอ้เอาท่านพ่อเขียนให้แน่
พ่อให้พ่อไปเขียนให้
โอ้เรียกมันตั้งโทรศัพท์
เอาจับคู่
อ่าจับคู่ให้พ่อ
โอ้สมพ่อเขาอ่านว่าซั่น
เออยังเขาอ่านเรียกเลยแม่มันอาจารย์มันเป็นเรื่องสิ
อ่าอาจารย์เนี่ย
อาจารย์เรียกคักๆนี่นี่
อาจารย์เลขอาจารย์ไสว่านเชื่อไสว่านเนาะ
เชียนเทวานอันดับหนึ่งเนาะ
เบิ่งกันจังซี่
อ่ะท่านผู้ชมนี่คือพ่อไปใช่เขียนให้นะพี่น้อง
หมดแล้วตัวนี้
เออ
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดอันนี้เป็นบนหรือล่างพ่อ
บ่ได้ว่าบุญบ่ล่าง
บนล่างแน่เนาะ ให้มาตัวนี้เรียกสามตัวเดียวพ่อ
เลขสามตัวก็บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าเลขต้อง ตัวนี้ ตัวนี้เลขนี่มันสิมามันสิมาล่างเด้อ
มาล่างมันว่า
เลขล่าง
ส่วนมาก
ให้เน้นล่างเนาะพ่อเนาะ
เน้นล่าง
อ่ะเน้นล่าง
แต่ว่างวดมันเป็นเจ็ดศูนย์ของเฮาซื้อศูนย์เจ็ดได้หลายมันออกเจ็ดศูนย์บ่แม่นบ่
ครับผม
ป๊าด
แค่เบิ่งรูปปากกา
มันบ่มีเวลาเฮ็ดดอกงวด
บ่
ยากแต่เขามันเกี่ยว
อยากจะเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขา
บ่ยากเรื่องเฮา
ลอตเตอรี่ตัวเขามักมันว่าเต็มแล้วหมดแล้วมันแม่นซุ่มนี่ตัว
บอกว่าว่าบัดบัดนี้เจ้าสิย้ายวัดอีพ่อ
เนี่ยบอก
เอาครับผม
มันสิย้ายว่ากูบอกเขา กูบอกเขาหกสามกับ แปดเจ็ดสามเถอะดอกกูมันสามเนาะมันออกหกสี่พุ่นเนาะเถอะดอก
งวดนี้
กูก็เสียบ่หน่อยเด้ออ้วนกูสิไปเบิกกันไหมเขาหมื่นกว่า
วัดเลยเจ้า
บอกว่าถึง
ยังบอกว่าถึงยังมาอยู่เถอะดอก
ว่าใน เอฟ ซี
เขาเนี่ย
โทรมา
มีบ่ถือบ่ล่ะ ทุกคนทุกมันไปหาเบิ่งมันมีบ่ถือ
มีครับมีหลายสำนักอยู่
มีหม้องใดล่ะ
กับของผู้ที่ศูนย์กับเขา ครับเขาตรงๆเลย
ไปไปไหม
งวดนี้
ไปแล้ว
งวดนี้ไปแล้ว
เราได้ให้ตัวไป
งวดนี้ ติดหก
ศูนย์หก
ห้าติดหก
พ่อเพิ่นให้
เพิ่นให้วิ่งห้ากับ ห้ากับเก้าบ่หกกับ
เก้าหลักหน่วย
เก้าหลักหน่วยบ่
โอ้
อาจจะเป็นบนนี่เนาะเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เมื่อนี้ตามพ่อพิชัยจนถึงที่
หามาหา
อ่าที่เกี่ยวเขาตามหาตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำเพิ่งเจอแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอามาเจอแล้วพ่อพิชัยกับบ่ต้องอีลำตำเพียงหยายนักหนา คือฟันไห้ไปรอดงวดนี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
มีมีสามตัวบนบนนั่นล่างรถ
สามตัวนี่บนล่างโน่นเนาะพ่อ ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปด
ทำทำบ่ถือง่ายวัดคือบ่คนบ้านหรอก
ว้า เอา เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องนะนี่ก็คือ
เนี่ยที่
อ่าเรียกพ่อพิชัย เรียกว่าหลายหางนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับสามคู่สามหาง ให้เน้นล่าง เน้นล่างนะครับพ่อเนาะเน้นล่าง
บนเนี่ยพ่อบนเป็นจังไดบน
บนว่าจังพี่นะแต่ว่าอันนี้อย่าไปเกี่ยวกับมันเถอะบนเอาอยู่นี่รถ
ครับผม เอาอยู่นี่แล้วเนาะ
อืม
บนล่างแล้วเนาะ
มันสิเป็นสองหาสองเจ็ดไปซั่นก็ได้ดีตัวนั้น
ครับผม
แต่ว่าพิจารณาเนาะว่าดิไม่เวลาเฮ็ดเลยนะเรื่องว่าเรา
เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ไว้ซื้อเที่ยวละ
มื้อนี้
เรากินเหล้าขาวไป
พุ่นเห็นบ่คุณ
บ่หนึ่ง
ทั้งล้านทั้งสีเขาทั้งเกี้ยวเขามื้อนี้พ่อพิชัยคุ้มงานอย่างเดียวว่าท่านว่า
คุ้มรถ
อ่ามาคุ้มรถ
เราหมดเลย
เออมานี่ มาเกี่ยวร้านนี่เอ้าร้านนี้โชคดีว่างวดไปเกียนพ่อ
บ่ได้ซื้อไหม
บ่ได้ซื้อบ่
ซื้อซื้อซื้ออยู่ซื้อห้าแปด
เขาอันไว้
ซื้อห้าแปดบ่มี วันนี้ในใจพ่อมาคือกันบ่ศูนย์เจ็ดศูนย์หก
มันบ่เป็นคนมักเลขปานใดแหม
ศูนย์ บ่
เออเป็นธรรมดา
ธรรมดา
แต่ให้โลกโอมัก
ไอ้โลกก็มักอยู่แต่ว่าเขาไปแท่ง
มันบ่แท่ง
ไอ้โลกไปแจ้ง
บ้านนี้เขาไปเล่นแม่ผู้ใหญ่บ้านไปเล่นเปิดบ้านก็บ่ได้
ไรน้องก็เล่น
เอานั่นคนละบ้านเนาะอืม
เอาครับท่านผู้ชมที่กันครับผม งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าอ่ามาตามให้เราเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านเรียกร้องมาอ่าท่านที่รอคอยทั้งประเทศหรือต่างประเทศทุก ๆ ที่อ่ามื้อนี้แอปมาตาม
ก็ เอฟ ซี
แนวทางของพ่อพิชัยให้กันนะพี่น้องมื้อนี้ตามจนเจอตั้งแต่เช้าจนค่ำเพิ่งจะพอ
มาคุ้มรถมันเป็น
จนหลงทางเนาะ มาคุ้มรถ
พ่อมันเป็นตัวแก่รถเกี่ยวเนาะ
ครับผม
เป็นตัวแก่รถเกี่ยว
เฒ่าแก่รถเกี่ยว
มาคุ้มรถ
บ่ได้คุ้มเฮ็ดมันคันของเขานั่นล่ะ
บ่
เฮ็ดพร้อมแล้วตัวนี้
ลูกชายก็ไปพุ่น
เฮ็ดพร้อมเลย
โอ้
สองคัน
พ่อพ่อขึ้นขับเลยเห็นบ่
บ่แล้วก็ลูกน้องล่ะครับเนาะ
บ่
นายนาเด้
ก็ว่าเห็นน้ำกันซะดอก
นายนาเด้ไล่ละสิบบาทเอาสามคันพวกเจ้าเล่ามึงตัว
ครับผม
บอกกันไปเกี่ยวออกได้ตากระแสเอาเกี่ยวมาให้
เป็นได้ความมั่นใจคักของงูนี่พ่อ
เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี
นายนาเนาะ
นี่คือแนวทางพ่อพิชัยกัน
ของพ่อพี่ไส้
ให้มาสามหางก่อนได้อพี่น้อง เอฟ ซี มีโค้งสุดท้ายบ่นี่พ่อมีนี่เนาะโค้งสุดท้ายที่มีบนพร้อมนี่เนาะ
อันนี้เป็นให้ตะบนโอ้ให้เน้นล่าง
ไอ้เน้นล่างหลาย
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปด
เจ้า เป็น ลางก็เรื่องว่าซั่นล่ะ
ครับผม เป็นล่างหลาย
มีแปดมันสิเป็นเจ็ดแปดศูนย์นี่ก็ได้ดิ
งานว่าไปหลายตัวอีกแล้ว
โอ้เขาศูนย์เขาก็แปดศูนย์ศูนย์แปดเขาก็มีเนาะ
เนี่ยศูนย์แปดพอยังเขียนให้อยู่นี่
ศูนย์แปดแปดศูนย์
เออ
อ่าคุณพ่อก็ให้มาอ่ะนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมฮะ
เลขบนมันจับแปดนี่
เลขบนจับแปด
มันจับแปดนี่ตัวหนังสือเขาแต่ว่าเงาคือเป็นเรื่องกันของเขา
แต่แต่ต้องรอคุณพ่อเฮ็ดซะก่อนเนาะ อ่ะ ก็คงสิเบาบางแล้วในการเกี่ยวข้าวนะพ่อเนาะ
แต่ว่าแปดกับสองว่ามันกันดอกเพราะว่ามันคนละมันมันอยู่คนละหมอง
ให้พ่อ
ครับผม
เน้นล่างให้ว่าล่างรถ
เออล่างรถนะ
ล่างบนกระซ้างแล้วเนาะ
เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นแฝมรถเกี่ยว
แบบรถเกี่ยว
พ่อบ่มีเวลาเฮ็ด
อ่ะบัดนี้
พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะครับ
ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องที่ครับผม อ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อ เลขพ่อพิชัย ล้านแตกมาแล้วพี่น้องที่ครับผม นี่ครับ
เที่ยวนี่ก็หน่อยไรดินี่สามสิบไร่เที่ยวมันแล้วที่
โอ้สามสิบไร่
โอ้เฉยแล้วมื้อเนี่ย บ่เฉยแล้วมื้อนี้บ่พ่อ
โอ้ยมือละแปดร้อยกว่าเนาะรถสามคันนี่เนาะ
มื้อละแปดร้อยไร่พุ่นน่ะ
โอ้รถสามรถ
โอ้ยสามสิบไร่นี่ชิวๆเด้อซั่น
เออก็นี่สิได้มันแล้วสิมันจะ
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดนะพี่น้องเด้อ
อ่ะนี่ครับคือพ่อพิชัยบัดนี้เอาขอขอบคุณขอบคุณที่พ่อพิชัยให้มาต่องวดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ใส่บนล่างรถรับหน้ากับหลังพร้อม
โอ้บน
ใส่บนล่างเลย
บนล่างเนาะนะพ่อเนาะ
เออเป็นเรื่องของโกงดอก
ครับ บนล่างนี้ไปกับ หกตัวเป็นเก้า อ่าบนล่าง
สามเหลี่ยมครับก็เราก็เรียกเนาะมักสามเนาะ
ว่าเพิ่งนึงหั่นน่ะ
อ๋อก็ยังให้แปดเจ็ดสามตัวหนึ่ง
แปดเจ็ดสามเนาะงวดเพิ่งนึงเนาะ
สาม
ครับผมงวดนี้ให้มา ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดสามตัวตัวนี้ บนล่างเนาะนะพ่อเนาะ
เรียกว่า เจ็ดแปดเก้าคนมาโอ้ย
ญาติที่เลยทำญาติ
ใช่แล้วขั้นนี้
ครับผม
ก็ว่า เจ้าก็เรียกว่าผู้ใดเสียวก็ถาเอา
ครับผม
นี่รถคันนี้ก็เอารถ
แม่นเนาะพ่อเนาะ บ่ต้องทาก็ได้มันว่า
จะเกี่ยวให้เบิดทุกคนมันค่า
ครับผม
ลูกหลานก็เรียกว่าไม่เกี่ยวนี้
ครับ
มันก็เกี่ยวแล้วมาสองสามถุงอยู่แต่ละคันก็ได้
ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพิชัยหลายครับผมขอบคุณมากครับมาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
เด่นแค่สามตัวแล้วบนล่างรถ
ครับผม
ยากเลยดอก
แม่นบนล่างเนาะพ่อเนาะ ครับผม